นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่น้ำท่วมในอำเภอเมืองสุโขทัย นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมายังตัวเมืองสุโขทัยบริเวณจุดวัดน้ำ Y4 หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยโดยขึ้นไปวัดความกว้างของพนังกั้นน้ำด้วยตนเอง พบว่ามีความหนาประมาณ 20 เซนติเมตร หากรับน้ำปริมาณมากต่อเนื่อง เกรงจะเกิดอันตราย ควรที่จะมีการตรวจสอบถึงความมั่นคงและความปลอดภัยของพนังกั้นน้ำ จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังบริเวณสะพานพระร่วง ที่ระดับน้ำจากแม่น้ำยมมีความสูงจนแตะขอบสะพาน และได้สอบถามถึงความแข็งแรงของคอสะพานพระร่วงและสะพานบางแก้ว เนื่องจากมีจุดที่คอสะพานชำรุด เกรงว่าประชาชนที่สัญจรไปมาจะได้รับอันตรายในเวลาต่อมาหลังจากน้ำลดลง จากนั้นได้เดินทางไปให้กำลังใจประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่บ้านวังหินหมู่ 1 ตำบลปากแคว ที่น้ำกัดเซาะผนังกั้นน้ำจนพังและไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหมู่ 1 ถึงหมู่ 7 กว่า 300 หลังคาเรือน อีกทั้งได้สั่งการให้หาแนวทางในการทำพนังกั้นน้ำที่ถาวรในจุดนี้ รวมระยะทางประมาณ 1,700 เมตร ซึ่งขณะนี้แขวงการทางจังหวัดสุโขทัยได้นำแบริเออร์คอนกรีตมากั้นน้ำไว้ในบางช่วง เพื่อชะลอความแรงของน้ำในจุดนี้ จากนั้นนายสมศักดิ์ เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีได้ประชุมหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการรับมือน้ำท่วม โดยได้พูดคุยและทำความเข้าใจว่าลุ่มแม่น้ำยมเป็นแม่น้ำแห่งเดียวที่ไม่มีเขื่อนในการบริหารจัดการน้ำและได้รับความเสียหายตั้งแต่ปี 2554 ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ คิดเป็นมูลค่าความเสียหายจำนวนเงินกว่า 6,470 ล้านบาท อีกทั้งตั้งแต่จังหวัดแพร่จนถึงจังหวัดนครสวรรค์ในภาคเหนือลงมาถึงกรุงเทพมหานคร ก็ได้รับผลกระทบต่อเนื่องทุกปี ซึ่งจะเร่งรัดการดำเนินโครงการใหญ่ที่เกี่ยวข้อง เช่น การออกแบบการผันน้ำแม่น้ำยมขวางขวาจากคลองน้ำโจรไปลงทุ่งทะเลหลวงไปยังตำบลยางซ้ายปากพักของอำเภอเมืองสุโขทัย ซึ่งมีการออกแบบไว้ในเบื้องต้นแล้ว
หลายครั้งที่เรามีการพูดคุยเสวนากันนี้พอเอ่ยชื่อขึ้นมามันก็ มีปัญหานะครับก็คงไม่อยากพูดเราก็พยายามแก้ปัญหาในช่วงของภาคเหนือตอนล่างนะครับตั้งแต่จังหวัด อุตรดิตถ์สุโขทัย ลงไปใต้นะแล้วก็ภาคเหนือตอนบนในช่วงรอยต่อคือจังหวัดแพร่ ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามแก้ในพื้นที่ที่ไม่กระทบกับ ต้นน้ำแม่น้ำยมนะครับก็อย่างในปี 2554 เนี่ย น้ำท่วม มีความเสียหายนะครับมีความเสียหายที่ดู จาก ตัวเลข สถิติเนี่ย
สำหรับสถานการณ์น้ำในจังหวัดสุโขทัยล่าสุด มวลน้ำยมได้หลากเข้าท่วมพื้นที่ตอนล่างของประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ตั้งแต่อำเภอสังคโลก อำเภอศรีสำโรง อำเภอเมืองสุโขทัย และจุดวิกฤตยังคงอยู่ที่ตำบลปากแควของอำเภอเมือง และที่ตำบลบ้านซ่าน ตำบลลาวต้นจันทร์ ตำบลวัดเกาะ อำเภอศรีสำโรง อีกทั้งจังหวัดสุโขทัยยังคงต้องระวังมวลน้ำจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ที่จะมาเติมในวันพรุ่งนี้อีก 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทีมข่าวสุโขทัยทันข่าวรายงาน